เห็นหญ้าที่เป็นแบบนี้นะคะ ที่เมล็ดชอบติดเสื้อติดผ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยลดอาการม้ามโตได้นะคะ วันก่อนเนี่ยลูกชายเนี่ยเล่นแล้วก็ตัวเมล็ดตัวเนี้ยติดเสื้อติดผ้านะคะ ก็เลยมาดูนี่คือต้นเจตมูลเพลิงขาวนะคะ ใครนะคะที่มีอาการที่กินข้าวนิดเดียวนะอิ่มนะคะ ปวดท้องทางด้านซ้ายนะคะ ใกล้ๆกับกระเพาะเนี่ยปวดท้องจุกเสียดมากๆนะคะ แล้วก็มีอาการร่างกายอ่อนเพลียบ่อยนะคะ ร่างกายติดเชื้อง่าย เลือดออกง่ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเสี่ยงอาจจะเป็นโรคม้ามโตนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครเป็นโรคโลหิตจางดีซ่านเพิ่มด้วยนะ อันนี้ฟันธงแน่นอนค่ะว่าเป็นม้ามโตเนาะ ตัวนี้นะคะวิธีง่าย ๆ ที่จะช่วยรักษานะคะ ก็คือเราจะเอาทั้งต้นของเขานะคะ ไปดองเหล้านะคะ แล้วก็รับประทานนะคะวันละ1เป๊กนะคะ เช้าเย็นเนาะก็จะช่วยบรรเทาอาการม้ามบวมได้ค่ะ หรืออีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือเอาทั้งต้นที่เป็นแบบแห้งนะคะบดเป็นผงผสมกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะคะ ก้อนประมาณ 3-3.5 กรัมนะคะรับประทานเช้าเย็นนะคะ ก็จะช่วยให้ม้ามเนี่ยลดการอักเสบได้ค่ะ เพราะตัวเจตมูลเพลิงเนี่ยเขามีสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่ลดการอักเสบนะคะ เขาจะมีตัวช่วยนะคะในเรื่องของเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองนะคะ ช่วยแก้การอักเสบค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเห็นต้นนี้นะอย่าทิ้งเป็นอันขาดนะคะ ช่วยได้ดีมากๆ